นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนรักบ้านเกิดที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับพวกเขาออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องหลายปีครับเรื่องของเหมืองแร่ทองคำจนศาลสั่งปิดเหมืองนะครับแล้วก็นำมาสู่การรื้อถอนโรงถลุงแร่เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองทีมกระติ๊บบ่ายครับ
210 วัน คือระยะเวลาตามข้อตกลงในสัญญาที่บริษัทผู้ได้รับการประมูลงานจะต้องรื้อถอนโรงถลุงแร่ทองคำจังหวัดเลย แม้ว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่จะนำไปสู่การฟื้นฟูสภาพพื้นที่และสิ่งแวดล้อม แต่กลุ่มคนรักบ้านเกิดก็ยังมีความกังวลใจกับวิธีการกำจัดกากสารพิษที่ตกค้าง จึงร่วมกันเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
พวกแม่เป็นคณะกรรมการเจ้าหนี้1 ใน 5 รายที่เขา มีมติให้พวกแม่เฝ้าทรัพย์สินที่ในเมืองนะคะ เป้าหมายก็คือฟื้นฟูแล้วก็ตอนเนี้ย ขอให้ขนโรงงานออกให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้บริษัทที่เขาประมูลได้ กำจัดบำบัด พวกกากตะกอนพิษพวกน้ำที่มีสารปนเปื้อนทั้งหลายนะคะ
เฮาก็ย้านสารพิษตกค้างในพื้นที่เฮาพร้อม อีกอย่างนะเฮาก็คิดเห็นคนที่มาเฮ็ดงานพร้อมว่าเขารู้ข้อมูลขนาดใดแม่นบ่ที่เรื่องสารพิษพวกนี้นะอันนั้นเฮาก็ห่วงกังวลอยู่เพราะว่าเฮาบ่อยากให้สารพิษตกกับคนหรือว่าตกกับพื้นที่ก็อยากให้มันกำจัดออกไปเบิดนี่ค่ะ
หลังจากเหมืองแร่หยุดประกอบกิจการและศาลมีคำสั่งให้บริษัทล้มละลายเมื่อปีพ.ศ. 2561 ทางกลุ่มชาวบ้านก็ได้มีการฟ้องคดีเพื่อเรียกค่าเสียหายและร้องขอต่อศาลให้มีการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ให้กลับคืนมา
หลังล้มละลายไม่นานชาวบ้านเองก็ตัดสินใจว่าฟ้องเป็นคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหายนะครับในทางละเมิดแล้วก็มีคำขออีกส่วนหนึ่งก็คือขอให้มีการฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมให้เหมืองเนี่ยทำการฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งในช่วงท้ายปลายปี 61 เนี่ยศาลก็มีคำพิพากษาให้ชาวบ้านชนะคดีนะครับให้ บริษัทชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ในส่วนฟื้นฟูเองเนี่ยก็ นอกจากสั่งให้บริษัทเนี่ยทำการฟื้นฟูแล้วเนี่ยก็มีคำสั่งด้วยว่างั้นให้ชาวบ้านกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้าไปมีส่วนในการฟื้นฟู ในส่วนนี้ด้วยครับ
บริบทใหญ่ก็คือในเหมืองแล้วก็นอกเหมืองที่ต้องการฟื้นฟูถึงมันอีบอกกลับคืนมา 100% แต่ว่าก็ดีใจที่จะ เหมืองปิดแล้วขนโรงงานออกแล้วมันจะได้รับการกำจัดบำบัดฟื้นฟู นะคะในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องสังคมวัฒนธรรมและก็ชาวบ้านทั้งหลายที่เคยขัดแย้งกันอย่างมีความหวังว่ามันต้องดี
เหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลยดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ซึ่งนอกจากการปนเปื้อนของสารพิษในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว บาดแผลในใจของชาวบ้านที่นี่ ก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูและเยียวยาเช่นเดียวกัน ทีมงานนักข่าวพลเมือง กระติ๊บบายรายงาน